ค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาดูการจะทำแผน ไอ อี พี ออนไลน์นะคะ ใน ในโปรแกรม ไอ อี พี ออนไลน์นะคะ ก็คลิกมาที่คนที่นั่งรถเข็นของโปรแกรมของศูนย์การศึกษาพิเศษนะคะ แล้วเราก็กดโอเค โอเคไปเรื่อยๆจนถึงหน้าจอหลักนะคะ เรามาที่ระบบกระจายสื่อนะคะ เสร็จแล้วเรามาที่บันทึกข้อมูล จะขึ้นหน้าต่างมาเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เราแก้ไขหรือเพิ่มเติมข้อมูล หรือสั่งปริ้น เสิร์ชหาข้อมูลเด็กนักเรียน อย่างเช่นตัวนี้อัน อันแรกที่เป็นคีย์ยาวๆเนี่ย จะบอกว่ายกเลิกข้อมูลนะคะ แล้วอันที่สองจะเป็นเพิ่มเติม อันที่สามจะเป็นแก้ไขข้อมูล อันที่สี่ออกจากโปรแกรม หรือหน้าจอที่เรากำลังพิมพ์หรือปริ้นทำงานอยู่นะคะ อันที่ห้าคือพิมพ์นะคะ อันที่หกคือดูข้อมูลเด็กนักเรียนนะคะ อันนี้ตัวที่เป็นตัว ไอ คือข้อมูลกลางนะคะ อันนี้คลิกขวา ล็อกอัพ นะคะ ถัดมาฝั่งขวามือจะเป็นบันทึกข้อมูล เคลียร์หน้าจอและจบการทำงานนะคะ อันดับแรกจะมีข้อมูลของศูนย์การศึกษาพิเศษของแต่ละจังหวัดนะคะ อันนี้ของจังหวัดอุบล จะเป็นศูนย์การศึกษาพิเศษเขตสิบนะคะ เรา เรามีข้อมูลเด็กนักเรียนอยู่แล้วในปีการศึกษานี้ เพราะว่าเราทำตั้งแต่เราเริ่มกรอกข้อมูลเด็กเข้าไป เราก็จะมาแก้ไขเพิ่มเติม อย่างเช่นว่าเปลี่ยนแผนจัดการเรียนการสอน หรือมีข้อมูลนักเรียนที่ว่าอาจจะเป็นว่ามีโรคประจำตัวเพิ่มขึ้น หรือมีความบกพร่องเพิ่มขึ้น มีใบรับรองแพทย์ หรือได้มีการจดทะเบียนแล้วนะคะ เราก็มาดูข้อมูลอ่ะข้อมูลนักเรียนที่เรากรอกไว้นะคะ เสร็จแล้วให้มาที่ ให้มาที่คนที่เราจะแก้ไขอย่างเช่นเด็กชาย เด็กชายเอรุวันพารุนันท์นะคะ ก็จะมีข้อมูลเขาอยู่นี้ก็คืออยู่บ้านเลขที่อะไร เพิ่มเติมคือเขาขึ้นอยู่ปไหนบิดามารดานะคะ
ชื่อเรียน
ที่อยู่กับเขาแล้วก็ข้อมูลด้านการแพทย์ เขาไม่มีโรคประจำตัวนะคะ ข้อมูลด้านการศึกษาเคยเรียนอยู่โรงเรียนบ้านตะโมปสามนะคะ เราก็ติ๊กไปตามปีพศเราแก้ไขนะคะ อันนี้คือข้อมูลจำเป็นอื่นๆ พ่อแม่แยกทางกัน อาศัยอยู่กับพ่อ ขาดโรงเรียนบ่อย อ่านหนังสือไม่ได้ สะกดไม่เป็น ออกเสียงไม่ชัดนะคะ ก็คือข้อที่ห้าก็คือแนวทางจัดการศึกษา เราอาจจะเป็นลำดับ คือลำดับแรกอาจจะเป็นภาษาไทยจุดเด่น สามารถปฏิบัติตามคำสั่งได้ สามารถพูดเรียนประโยคได้ถูกต้องนะคะ และเป้าระยะเราอยากให้เขาออกเสียงคำและสะกดตามมาตราตัวสะกดได้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ผู้รับผิดชอบเขาอาจจะในโรงเรียนนั้นอาจจะมีครูพี่เลี้ยงเด็กพิการนะคะ ก็ระบุเป็นครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ และก็เป็นครูประจำชั้นด้วยนะคะ ข้อที่หกก็คือความต้องการสื่อ อันนี้นะคะ คืออยากฝึกไม้นะคะ
ปาร์คสมาธิ
สิบชิ้นเนี่ย คือต้องการเพิ่มสมาธิและฝึกทักษะการเรียนการสอนของเขานะคะ อันที่เจ็ดจะเป็นกรรมการผู้จัดทำแผนคืออันดับแรกคือผู้อำนวยการของโรงเรียนนะคะ อันดับที่สองคือบิดามารดาหรือผู้ปกครองที่ดูแลเด็กนะคะ อันที่สามคือครูประจำชั้น ที่สี่คือครูพี่เลี้ยงที่รับผิดชอบงานนี้โดยตรงนะคะ ประชุมวันไหนอย่างเช่นเขาเริ่มประชุมเริ่มเปิดเทอมเราก็ต้องพูดถึงเรื่องนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องลงวันที่เดือนที่เราเริ่มประชุมกับผู้ปกครองและก็ครูประจำชั้นนะคะ เริ่มเริ่มจากจัดทำแผนก็ต้องตั้งแต่วันที่เริ่มเปิดภาคเรียนนะคะ จนถึงสิ้นสุดปีการศึกษานะคะ เสร็จแล้วในการในในทุกอย่างแล้วเราก็จะมาสั่งปริ้น สั่งปริ้นในที่นี้ก็คือเราต้องต้องติ๊กข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ดข้อไปเรื่อยๆไปทุกข้อนะคะ แล้วก็แบบคำขอสิ่งอำนวยความสะดวกสื่อบริการและความช่วยเหลืออื่นๆใด
ครองนะคะศึกษา
ในการเราก็ตอบตกลงไป เสร็จแล้วรอรอจนหน้าจอขึ้นมานะคะ เราก็มาที่เครื่องปริ้นเราก็สั่งปริ้นนะคะ จำนวนสมมติว่าเราอยากได้สองชุดเราก็ต้องใส่เป็นเลขสองนะคะ แล้วก็สั่งปริ้น นะคะ มันจะขึ้นมาทีละแผ่นทีละอย่างละสองหน้า
ทีละข้อ
เพราะว่าอีก เราจะจัดทำแผน IEP เป็นสองชุด ชุดหนึ่งเพื่อที่จะส่งศูนย์การศึกษาพิเศษเขตสิบ อีกชุดหนึ่งเราจะส่ง เราจะเก็บไว้ในโรงเรียนนะคะ เราก็สั่งปริ้นไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ ตามที่ ศูนย์การศึกษาพิเศษต้องการนะคะ ค่ะ คร่าวๆก็มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ